ตบมือหน่อยเตอเตอ เฮ้ยหลับเหรอเตอมือหน่อยเร็ว
เหมาะแก่การถ่ายรูปมาก
เดี๋ยวเราจะมาชมเทคโนโลยีที่ลุงอั๋นใช้นะครับ ในถุงกอล์ฟของเขาครับว่า What's in his bag นะครับ คือผสมปนเปไม่รู้กี่ยี่ห้อกับยี่ห้อกันไปหมดเลยครับ งงไปหมด TaylorMade RS
RSI ยกกำลังสอง
น่าจะ RSI Square หรือเปล่าครับ
RSI square
เวชนี้ก็ปนยี่ห้อครับ Callaway Mac Daddy นะครับ 60 องศา แล้วก็ TaylorMade Hi-Toe 56 องศา สีไม่ได้เข้ากันเลยครับ หัวไม้นะครับ น่าจะเป็น TaylorMade ซะส่วนใหญ่แต่ว่ามาจากคนละปีหมดเลยครับ ไม่ได้เข้ากันเลยครับ M6 TaylorMade สภาพ ตอนนี้ตีราคาให้ประมาณ 3,000 เขาเขียนว่า 7 นะ <laughs> เดี๋ยวดูเลยครับว่าเปิดมาเป็นอะไร จะดึง ไม้3ครับ RBZ 19 องศา สภาพดีครับ
ผมว่าสภาพประมาณสงครามเวียดนาม เจ้าของถุงมาครับ
อะไรอ่ะทำอะไรกันอะ ทำอะไรกันอ่ะ
สำรวจเทคโนโลยีดู
เดี๋ยวครับ ไหวไหมลุงอั๋นนอนหลับไหมครับ
มันไม่หลับ
ตั้งแต่2วันที่ผ่านมา
จะโดนไปอีก จะโดน37พี่บอมเข้าไปอีกครับ
วันนี้เป็น practice day นะครับ เราไม่ต้องเล่นก็ได้ครับ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ครับ
โฉมหน้าคนฝากรอยแผลครับ
ทีมเรา
เต็มตุ่มครับ